พื้นทรายที่ทุกคนได้เดินและก็สัมผัส สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ทราบ การเดินพื้นทรายใกล้ริมน้ำทรายทะเล ช่วยให้การปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยให้สุขภาพของเราร่างกายของเราได้ผ่อนคลาย เป็นเทคนิคที่คนชอบมาเที่ยวทะเล แล้วรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อได้เดินชายหาด และได้เล่นน้ำเลยก็อยากจะให้เราได้ผ่อนคลาย ใช้เวลาจากความตึงเครียดในชีวิตประจำวันของเรา ด้วยการที่เรานั้นได้เดินบนพื้นทราย ใกล้กับน้ำทะเลช่วยให้เราได้ผ่อนคลาย ในยามที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราต้องการพักผ่อนเพื่อให้คลายเครียด สุขภาพของเราจะได้ผ่อนคลายด้วย